น่ารถไฟคันเล็ก
เดิน เดิน
เอาไปเดิน อ่าน้องเหยียบ อ่าน้องเหยียบช่วยน้องด้วยช่วยจับมือน้องด้วย ช่วยรับน้องขึ้นไปด้วยครับ
คุณแม่เขาเป็นรางรถไฟของจริง
อ่าทำท่ารอหน่อยทำรอก่อนรอเป็นไง อ่านุ่นน้องรอแล้ว
วันนี้ตี๋ใหญ่มาขับรถไฟให้น้องนั่ง
วันนี้น้องครับ นี่แหละ
จริง
ระวังรถไฟนะครับ พี่เป๋าเปาครับ ข้าม ข้าม ยกน้องด้วย จับมือช่วยน้องหน่อย
รีบเลย
ไม่เอาครับน้ำสกปรกไปโน่นแล้ว
และและ และ นั่นน่ะล้อรถไฟมันอยู่ตรง
ใช่ครับ ใช่ครับ ดอกไม้ ต้นไม้ อากาศดี มานี่มานี่มานี่เร็วระวังรถไฟด้วยนะครับ
ทำไมต้องมีหินน่ะ
อ่าน้องปอไปยืนกลางแขนหมามาถ่ายให้เร็ว นี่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 น้องปุ้นมายืนตรงนี้
มานั่งดูได้ ไป
มาตรงนี้มาตรงนี้
เอาไว้นั่งรอรถไฟตรงนี้
นี่นี่นี่มายืนตรงนี้ พี่เปา พี่เปามายืนกลางแขนที่รถไฟหมามาถ่ายให้เร็ว กลางแขน
รถไฟมาแล้ว
ท่าไหนท่าไหน
ปูนปูน
น้องครับ จึกกระชักจึกกระชักปูนป
กำลังมาแล้วรถไฟกำลังมาแล้ว
ูน ถ้ามาเขาจะบอก ลมดีมาก อากาศดีมาก
ไป
ไปตรงนั้นไม่ได้ครับ นู่น สถานีรถไฟ
กบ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  ไป กบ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  กบ
ตอนนี้น้องเปารอรถไฟอยู่ที่สถานีรถไฟเขาชุมทอง ต่อจากนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่สถานี สถานีตีเล็ก <laughs> สถานีตีเล็กสวัสดี ตีเล็กสวัสดีครับ ตีเล็กสวัสดีครับ ตีเล็กสวัสดีครับเร็ว
หาดีสิ
ตีตีใหญ่สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตีเล็กสวัสดีครับ สวัสดีรอรอหน่อยนะ สวัสดีรอรอสวัสดียิ้มหวาน นั่นตีเล็กกับดอกไม้
นั่นไงไม่วิ่งไม่ระวังเลย
น้องเปามากินไก่ ไก่ปิ้งของคุณยายดีๆ น้องเปา
หมูปิ้ง
นี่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 
มีแต่เหรียญห้าหกห้า
เอาชิมดู
หาให้ครบสิบห้าบาท
เอาเอาดูชิมดูใส่ถุงไหมไม่ต้องนะกินดูไหม เผ็ดนะ เผ็ดนิดเดียว